อุ้ยกองเรือเหรอ นี่เราต้องสู้กองเรือเหรอ เฮ้ยเขาพกปืนว่ะทุกคน เออว่ะเราจะทำไงวะเนี่ย เอาว่ะเรามีตังค์อยู่1,700แต่ว่าเราต้องสู้กับ โอ้โห คนที่มีปืนประมาณ เยอะมากๆทำไงดีวะเนี่ย เฮ้ยมีธนูไปสู้กับงูด้วยว่ะเฮ้ยธนูงูอะไรสักอย่างเลยอะ เอาว่ะ เอาว่ะมันน่าจะ เฮ้ยธนูงูเขียว เอาว่ะธนูงูเขียวนี่มันน่าจะโดนแบบว่า แบบยิงไปแล้วเลี้ยวไปกัดคอมันอะไรเงี้ย
Oh no!
ตัวเปิดไม่เคยกลัวใครมาดิตัวเปิดเรามีตัวเปิดเหลือ400ว่ะทุกคน เหลือ400เราต้องใช้ธนูปะวะ ไปแล้วครับผมยิงเข้าไป อุ้ยไอตัว <laughs> อุ้ยอุ้ยสู้ได้ปะเนี่ยเฮ้ยโอ้โหอะไรวะอะไรอะไรอะไร
Oh no!
จุดระเบิดระเบิดระเบิด ระเบิดเอาว่างูงูงูทำไมฉกฉกฉกมันลูกฉกนี่ไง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 อ้าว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 โดนโดนโดน เอาว่ะเผื่อสู้ได้ ตัวอย่างใหญ่มาดิ พุทธดู สองคน เคียวเคียวเคียวเยอะๆ มีตัวเปิดแล้วมีตัวเปิดแล้วเอาว่ะ ยังไง Pirates of Caribbean นะฮะ มาเหอะมาเหอะมา กูจังได้20เริ่มครับผมอุ้ยอันนี้มันแปลกๆเดี๋ยวมันมองไม่เห็นเลยเนี่ย อุ้ยโดนยิงไปแล้วโอ้โห โอ้โห โอ้โหยิงยับเอาไว้ลูกกระสุนหมดเว้ย เอาธนูติดเพื่อนตัวเอง <laughs> มีธนูติดเพื่อนเองครับผม เอาฟันไปคนเดียวคนเดียว คนเดียวว่ะคนเดียวว่ะ คนเดียวก็สู้คนเดียวก็สู้มาดิครับมาดิครับคนเดียวคนเดียวยืนหนึ่งยืนหนึ่งในใต้ล่ายืนหนึ่งในใต้ล่า
Oh no!
หมาโดนยิง เขาจะไม่เป็นไรฉันจะไม่เป็นไรฉันจะสู้เพื่อนายจะสู้เพื่อนาย ฉันจะสู้ฉันจะสู้ เฮ้ย นี่คือสภาพของผู้ชนะครับผม เกือบตาย เอาว่ะตัวเปิด2ตัวว่ะทุกคนคือเขาจะยิงรัวๆเลย สองคนนี้คือตัวสละชีพครับผม เอาว่ะพี่มีพ่อมดว่ะ แล้วก็กองหนุนด้วยไอ้นี่ โยนหินนะครับผม แล้วก็มีธนูหนุนหลัง ตัวเมื่อกี้แบบเก่งมากตัวเมื่อกี้เก่งมากตัวเมื่อกี้ต้องเอาครับผม มีปืนด้วยผมแม่ปืนหนึ่งคนครับ ปืนยาวว่ะปืนยาวว่ะ ต้องมีนักดาบต้องมีนักดาบนักดาบนี่ไงนี่ไงนักดาบ นักดาบแล้วก็อะไร เฮ้ยอันนี้ใครโอ้ เรามีพลธนูประจำเรือด้วยนะครับผม แล้วก็อะไรวะเนี่ยม้า เอาว่ะฉันมาพร้อมกับนินจานะ ฉันนำเข้าจากญี่ปุ่นเลยด้วยเรือลำนี้หนึ่งตัวครับผม อีกคนหนึ่งคือเอาใครดี ตัวหอกตัวหอกตัวหอก ได้อยู่ได้อยู่สตาร์ทเริ่มครับเอาแล้วครับผมเอา โอ้โห คือเรากินขาดครับจังหวะนี้เอาดิเอาดิ เอาดิดูดูดูโอ้โหลอยลอยไปแล้วไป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 เดี๋ยวเดี๋ยว เอาโดนลูกโป่งโดนลูกโป่งเฮ้ยใครยิงใครยิงลูกโป่ง เอาเว้ยโอ้ยมาก่อนกลับมาก่อน โอ้โหไปแล้วครับกลับมาก่อนลุงกลับมา เอ๊ะปับ เอาเว้ยเอาเว้ยนี่ไงนี่ไงเฮ้ยสู้ได้ปะเนี่ยเฮ้ยคนเราไปไหนหมดเอาแล้วนินจาไปไหนโอ้โหเอาโอ้ย แพ้ว่ะ
Oh no!
ตัวนี้คือตัวนี้ที่แบบแข็งแกร่งจัดๆอ่ะคือตัวนี้เลย เอาตัวแข็งแกร่งไปเลยแบบว่าต้องสู้ให้ได้อะไรเงี้ย ตัวล่อเป้าขอเป็นตัวนี้แล้วกันนะ นี่ครับผมตัวล่อเป้าครับผมเหลือตังค์200ครับตอนนี้ เอาว่ะเราตัวแบบเอาตัวขั้นเทพมาทุกคนโดนยิงไปแล้วโดนยิงไปแล้วโอ้โหล่วงหมดโอ้โห เอาว่ะเอาว่ะถึงจะโดนยิงฉันก็ยังสู้ อุ้ยอะไรหลุดวะน่ะขวาหลุดขวาหลุด เฮ้ย อะไรหลุดกำบังอะไรหลุดวะน่ะอะไรวะ เอาว่ะเอาว่ะฟาดอุ้ยสู้ได้อันนี้ไงดีดดีดม้าดีดกะโหลกท่านี้ม้าดีดกะโหลก ต่อยมาดิฟันไปดิ เอามาสู้ได้ที่ไหนล่ะนี่ไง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 เป็นไงรู้สึกเป็นยังไง เอาว่ะปืนยาวครับผมปืนยาวกับนี่ไง คนที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีสามคนยังยืนยงคนเดียวยังสู้ได้เอาวะจังหวะนี้ โดนด้ามขวานเข้าไปครับผม <laughs> หงายเลยครับผมล่วง นี่คือหลับกลางอากาศเลยบางเนี่ยฮะนาย ดูสีหน้าทหารเราครับผมดูมีความสุขมาก โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับบ๊ายบายครับ See you again ครับ